จากการที่มีชาวมุสลิมปัตตานีบางกลุ่ม พยายามสร้างกระแสว่าดินแดนชายแดนใต้รวมถึงสงขลาด้วยบางส่วน เป็นของอาณาจักรปัตตานี ดิฉันขอนำบทความจากหนังสือของคุณจิรวุฒิ บุญรัศมี เว็บไซต์ลือ History เรื่องอำเภอเทพา และสะบ้าย้อย ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปัตตานี หรือปัตตานี มาเล่าให้ทราบเพิ่มเติม ต่อจากคลิปที่ EP 417 ดังนี้ ที่ผ่านมาประชาชนไทยทั้งพุทธและมุสลิม ในพื้นที่ 4 อำเภอของสงขลา ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแสนสาหัส ซึ่งเป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ในฐานะที่เคยเป็นอาณาจักรปัตตานี หรือปัตตานีในอดีต โดยเหตุการณ์ความรุนแรงเหล่านั้นไม่ได้รักษาขอบเขตการก่อเหตุเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัด ดังที่ควรจะเป็น บนความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ที่ว่า ชาวปัตตานีกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้เอกราชหรือเมอร์เดกากลับคืนมา แต่เหตุการณ์กลับแพร่ลามมาถึงบางส่วนของจังหวัดสงขลา อันได้แก่อำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี และรวมถึงอำเภอหาดใหญ่ อำเภอสะเดา และอำเภอเมืองสงขลาในบางโอกาสอีกด้วย อะไรคือปัจจัยเบื้องหลัง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบนอกพื้นที่ อดีตอาณาจักรปัตตานีหรือปัตตานีเช่นนี้ ผู้เขียนหมายถึงคุณจิรวุฒิ บุญรัศมี ในฐานะคนสงขลาแต่กำเนิด ได้เกิดความสงสัยนี้มานานและไม่เคยเข้าใจเลยว่า ชาวสงขลาในพื้นที่ข้างต้น ไปทำผิดอะไร ทำไมพวกขบวนการถึงได้ใจดำอำมหิตเช่นนี้ แต่ชลอยกลับไม่สามารถหาคำตอบได้เลย จนกระทั่งมาพบกับความจริงไม่กี่ปีให้หลังว่า เหตุการณ์ก่อเหตุนอกพื้นที่ 3 จังหวัด ล้วนเกี่ยวข้องกับการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและแนบเนียนที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลที่ปรากฏในใบปลิวโฆษณาในอดีต รวมถึงหนังสือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพวกชาตินิยมนายูบางเล่ม คำเรียกตัวเองของคน3จังหวัด หมายถึงคนมาลายู และที่น่าจับตามองในปัจจุบันคือ การบรรยายประวัติศาสตร์ท้องถิ่นออนไลน์ โดยนักกิจกรรมบางกลุ่ม ที่บางครั้งผู้บรรยายพูดไปโดยไม่มีที่มาหรือการอ้างอิงข้อมูลที่ชัดเจนแต่อย่างใด น่าสนใจว่า การสมอ้างว่า 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาคือจะนะเทพา นาทวีและสะบ้าย้อย เป็นของอาณาจักรปัตตานี เป็นชุดข้อมูลที่ถูกทำให้เข้าใจผิดกันจนเกลื่อน แม้แต่คนในกรุงเทพหรือส่วนอื่นๆของประเทศไทย ก็ถูกพวกขบวนการหลอกให้เข้าใจเช่นนั้น ความเชื่อที่ว่า 4 อำเภอของสงขลาเป็นของปัตตานีนี้ได้ไปสร้างความชอบธรรมให้แก่กลุ่มขบวนการแบ่งแยกดินแดน ในการประหัตประหารคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งได้สร้างความเจ็บปวดให้แก่คนสงขลาในพื้นที่เหล่านั้นมาเกือบ 20 ปี การก่อเหตุในจังหวัดสงขลาเพิ่งเริ่มอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2547 นี่เอง ในบทความนี้ผู้เขียนขอยกแค่กรณีอำเภอเทพาและสะบ้าย้อย ซึ่งผู้เขียนไปอ่านข้อมูลเท็จที่พบในหนังสือเพนกันตา เซจาราปาตานี ตีพิมพ์ประมาณพุทธศักราช 2537 ซึ่งเขียนโดยอาหมัด อับดุล อัลฟาตานี นักชาตินิยมนายูที่ลี้ภัยในรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ทั้งนี้หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยโดย นายนิอับดุลลากิฟ สิริเมธากุล ภายใต้โครงการจัดตั้งสถาบันสมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ปีงบประมาณ 2543 หนังสือเล่มดังกล่าว จัดเป็นหนังสือที่ว่าด้วยประวัติศาสตร์ของปัตตานีหรือปัตตานี เล่มคลาสสิกอีกเล่มหนึ่ง ที่ค่อนข้างแพร่หลายในภาษามลายู ตัวพิมพ์เป็นโรมันและรูมี อย่างไรก็ดี ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ปัตตานีโดยทั่วไป ผู้เขียนไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้ แต่ผู้เขียนได้บังเกิดความเอะใจตั้งแต่เปิดหน้าแรกขึ้นมาอ่าน ด้วยประโยคที่ถูกระบุไว้ในย่อหน้าที่หนึ่งว่า ปัตตานีที่ให้ความหมายในหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่จังหวัดปัตตานีดังที่เป็นอยู่ในแผนที่ประเทศไทยปัจจุบันนี้ แต่เป็นการอ้างอิงรัฐแห่งหนึ่งที่มีเขตแดนที่กว้างขวางกว่านั้น นั่นคือ ครอบคลุมทั้งจังหวัดนราธิวาส ยะลา และบางส่วนของจังหวัดสงขลา คืออำเภอสะบ้ายอและตีบอ ซึ่งหนังสือเล่มดังกล่าว ฉบับแปลภาษาไทย ได้ใส่เชิงอรรถที่หนึ่งไว้ว่าอำเภอสะบ้ายอ ก็คืออำเภอสะบ้าย้อย ส่วนตีบอคือเทพา เมื่ออ่านมาถึงประโยคนี้ผู้เขียนถึงกับคิ้วขมวด พยายามพลิกหาถึงเอกสารหรือหลักฐานอ้างอิงที่หนังสือเล่มดังกล่าวใช้ในการสนับสนุนข้อมูลตรงนี้ แต่เปล่าเลย ข้อความในย่อหน้าดังกล่าว ถูกเขียนขึ้นโดยที่ไม่มีการใส่อ้างอิงแต่อย่างใด ประหนึ่งลอยมาจากวิมานไหนไม่ทราบ เพราะแม้แต่ในพงศาวดารราชสำนักปัตตานี หรือฮิคยัตปัตตานี ทั้งฉบับก็ไม่มีการระบุว่าปัตตานีโบราณมีอาณาเขตไปถึงพื้นที่ของจังหวัดสงขลา น่าสนใจว่าพงศาวดารราชสำนักปัตตานีอ้างสิทธิการปกครองแค่เมืองแถบกรือเซะ สายบุรี ยะลา ไปจนถึงดาเนาะแมเราะเท่านั้น ผู้เขียนจึงไม่เข้าใจว่าการเคลมสะบ้าย้อยและเทพาของหนังสือเล่มดังกล่าว เขาไปเอาหลักฐานมาจากไหนกันแน่ นอกจากนี้แล้ว ผู้เขียนในฐานะลูกสงขลาแต่กำเนิด ต้องขอบอกข้อเท็จจริงกับท่านผู้ฟังว่า แท้จริงแล้วการออกเสียงสะบ้ายอและตีบอข้างต้นไม่ใช่สิ่งผิด แต่เป็นสำเนียงการเรียกเฉพาะคนมุสลิมในพื้นที่ ที่มีเชื้อสายมาจากชาวนายู หรือชาวมาลายู3จังหวัดเท่านั้น แต่หากท่านไปคุยกับคนมุสลิมสงขลาดั้งเดิมในพื้นที่ที่แหลงใต้หรือพูดปักใต้ เช่นชาวสกอมในพื้นที่อำเภอเทพา ที่มีจำนวนมากกว่าคนมุสลิมนายูในพื้นที่อำเภอเหล่านี้หลายเท่า จะพบว่าคนมุสลิมสงขลาเวลาแหลงใต้ยังออกเสียงอำเภอของพวกเขาว่าสะบ้าย้อยและเทพา เหมือนกับคนไทยพุทธในพื้นที่ซึ่งเป็นคนดั้งเดิมเช่นเดียวกัน นอกจากการออกเสียงที่ผิดกันแล้ว แม้แต่ประเพณีวัฒนธรรมของชาวมุสลิมสงขลาในเทพาและสะบ้าย้อย รวมถึงอำเภอจะนะและนาทวี ก็มีความแตกต่างกับชาวนายูในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้อีกด้วย อาทิ พวกเขาใช้คำว่าบังหรืออาบัง แบบภาษามาลายูกลางเรียกพี่ชายไม่ใช่แบหรืออาแบ แบบสำเนียงมาลายูใน3จังหวัดและรัฐกรันตัน หรือการที่พวกเขาใช้คำว่ามาหยัง ที่มาจากคำว่าซัมมายัง ในภาษามาลายูกลางที่แปลว่าละหมาดไม่ใช่มาแย แบบสำเนียงมาลายู3จังหวัด จะเห็นได้ว่า แม้แต่คำศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวันก็มีความแตกต่างกับชาวมาลายูใน3จังหวัดอย่างชัดเจนมาก ดังนั้นการไปเหมารวมว่าคนมุสลิมสงขลาในเทพาและสะบ้าย้อยเป็นชาวปัตตานีจึงเป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงมาก และการที่คนมุสลิมในเทพาและสะบ้าย้อยพูดปักใต้แทนภาษามาลายูนี้ ผู้เขียนได้ค้นคว้าเพิ่มเติมพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐนิยมชาติไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามแต่อย่างใด น่าสนใจว่า คนมุสลิมเหล่านี้กลับพูดภาษาปากใต้อย่างน้อยๆก็ในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้ว ดังปรากฏข้อความในพระราชหัตถเลขาของในหลวงรัชกาลที่ 5 ช่วงเสด็จประพาสอำเภอเทพา เมื่อรัตนโกสินทร์ศก 108 ว่า ราษฎรในเทพานี้ ค่าน้ำค่าดิน ก็ออกเสียงเป็นค่ามันดิน เพราะพวกเขามีน้ำเสียงอย่างชาวนอก ซึ่งชาวนอกในความหมายของคนภาคกลางสมัยก่อนก็คือ คนปากใต้นั่นเอง นอกจากนั้น ผู้เขียนขอให้สังเกตให้ดีว่า ในปีพุทธศักราช 2537 ที่หนังสือเล่มนี้คือเพนกันตา ซาจาราปัตตานีถูกพิมพ์เผยแพร่ ฝ่ายนักชาตินิยมนายูและขบวนการยังไม่มีการเคลมอำเภอจะนะและนาทวีแต่อย่างใด แต่เหตุใด 10 ปีหลังจากนั้น พุทธศักราช 2547 บรรดาตำราประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนโดยพวกนักชาตินิยมท้องถิ่น ตลอดจนถึงการดำเนินการก่อเหตุของกลุ่มขบวนการแบ่งแยกดินแดน จึงได้รุกคืบไปยังอีก 2-3 อำเภอที่เหลือของจังหวัดสงขลา คือจะนะ นาทวี หาดใหญ่ และสะเดา สำหรับประเด็นนี้ แม้แต่นายภูมิรัตน์ ทักษาดิพงศ์อดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ยังตั้งข้อสงสัยไว้อย่างน่าสนใจว่า ขบวนการแบ่งแยกดินแดนช่วงนั้นมีหลายกลุ่ม หลายพวก ตั้งชื่อต่างๆ นานา แต่ลงท้ายด้วยคำว่าปัตตานีเสมอ เพื่อยืนยันว่าต้องการแยกปัตตานีในอดีตที่มีดินแดนกว้างขวางออกไป บางองค์กรคิดแยกแค่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ บางองค์กรก็เลยขึ้นมาถึงนครศรีธรรมราช แล้วแต่จะเขียนแผนที่เอาเอง โดยหาเหตุผลทางประวัติศาสตร์มาอ้างต่างๆ นานา ข้อสรุปของผู้เขียนคงไม่ต่างกับบทความก่อนๆ อาทิ สะเดาไม่เคยเป็นของปัตตานี หรือลังกาสุกะไม่ใช่ปัตตานี ที่ว่าเห็นทีจะต้องมีการชำระและตรวจสอบประวัติศาสตร์นิพนธ์บางสำนักเสียใหม่ ว่าเขียนขึ้นโดยอาศัยกระบวนการทางประวัติศาสตร์อย่างถูกต้อง และเป็นธรรมต่อคนในพื้นที่หรือไม่ คนสงขลาในพื้นที่ 4 อำเภอ ไม่สมควรที่จะต้องถูกเหมารวม และถูกบิดปาก จากกลุ่มขบวนการก่อการร้ายที่ถูกนำเข้ามาจากภายนอกอำเภอและจังหวัดของตน ทั้งๆที่ประวัติศาสตร์ของพวกเขาและเธอกลับไม่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์บาดแผลของอาณาจักรปัตตานีโบราณเลย และหากเรายังไม่รู้เท่าทัน การบิดเบือนประวัติศาสตร์เหล่านี้ เห็นทีการเสียดินแดนคงจะไม่ใช่เรื่องเกินจริง ในอนาคตก็เป็นได้ อ้างอิงลำดับที่ 1 อาหมัด อับดุล อัลฟาตานี เพนกันตา เซจาราปัตตานี 2537 แปลไทยโดย นายนิอับดุลรากิบ สิริเมธากุล ภายใต้โครงการจัดตั้งสถาบันสมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ปีงบประมาณ 2543 อ้างอิง 2 สรายุทธจิรมาศแผ่นดินนี้ชื่อเทพา 2562 จัดพิมพ์โดยที่ทำการปกครองอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อ้างอิงลำดับที่ 3 พงศาวดารราชสำนักปัตตานี หรือฮิกยัตปัตตานี อ้างอิงลำดับที่ 4 ภูมิรัตน์ทักษาดิพงศ์ไล่ล่าจารชน 2556 จัดพิมพ์โดยสำนักข่าวกรองแห่งชาติ อ้างอิงลำดับที่ 5 เรื่องเสด็จประพาสแหลมมาลายู เมื่อรัตนโกสินทร์ศก 108 ม 109 ถึง 117 รวม 3 คราว ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ การบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างแนบเนียนนี้ กลุ่มคนเหล่านี้ทำมานาน ขอให้ทุกท่านตื่นรู้ หาไม่แล้วเนี่ย แผ่นดินนี้จะไม่เหลือเลยนะคะ ฝากเอาไว้ให้ทุกท่านคิด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ